K P N Kita Bisa Kid Mil
ภรรยาบอกว่ามันสนุกมาก
Lita Mendeloku K K
ปลาที่ตก ได้ก็คือปลาซันโชนิโอ
สิบห้ามกราคมสองห้าหกเก้า
ปองเตียนักกาลิมันตันตะวันตก
ที่อาศัยอยู่ในน้ำสะอาดที่เย็นครับ
ลาบเหงาดีอาอินโดนีเซีย
รสชาติจะคล้ายกับปลาแซลมอน
Kalau aku dapat istri seperti ini pasti tidak keluar malam, pasti di rumah saya.
สำหรับคนที่ไม่ชอบรอให้ปลาติดเบ็ด ก็มีกิจกรรมจับ ปลามือเปล่าครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
Assalamualaikum
โดยผู้เข้าร่วมจะต้องใช้มือเปล่าในการจับปลา
Salam dia Indonesia.
ห้ามสวมถุงมือ
Janda
ว่าจะมอบหัวใจของท่านให้กับเรา
แต่ละคนจะได้รับอนุญาตให้จับปลาได้ทีละสามตัวครับ
Kamu orang mana?
เราก็รับปากเช่นเดียวกันว่าจะช่วยเหลือท่านให้ได้
คนนี้เป็นชาวใต้
เอคองคองกา
ก็เลยจะได้ว่าจับปลาได้ก่อน
อยู่กับเราก่อนนะ
Halo K K Cantik.
เช่นเดียวกันกับหนุ่มคนนี้ครับมือเปล่าให้ ได้สามตัวก็ยากมากแล้ว
Aku orang Sulawesi.
นี่ฉันไม่ได้เว้าอย่าง
นะครับแต่ที่ยากพอๆกันก็คือ
นางเอกเสียง
เอ็ก
จะ
ละมุน
ซี่เอ็กซี่
สามารถทนความเย็นจัดในบ่อปลาได้แค่ไหน
น้องแม็กนุ่นญาดา
Kamu masih single lah
หลังจากจับปลามือเปล่าได้สองตัว เขาก็โชว์ผลงานให้ความภูมิใจครับ
Ya, Indonesian honey.
และเล่าประสบการณ์ว่า
โตเต้ง
ครั้งในบ่อน้ำ
Good night เวียดนาม
ขอบคุณค่ะ
เย็นจะเยือกและ
อาสวี
ฝันไปนะครับ
ครอบครัว
คุณมาจากที่ไหน
ว่าเห็นม้าทอง
I'm from Thailand.
ที่สง่างาม
Apakah kamu mau jadi istriku?
ที่ได้สามารถไปปรุงอาหารในงานปรุงผักได้เลย
นึกครับ
อินโดนีเซียค่ะ
อยากจะเจอม้าทองตัวนั้นแล้ว
Info Mama Bunda M B K E
ดูให้จบนะ คะใครเป็นคนรักษาม้าทอง
I love you.
Thank you.
You beautiful.
Thank you very much.
Salam aku dari Banten. Assalamualaikum. Salam Hello Kang cantik dari
กลับมาจากนี้
See
Indonesia.
see you tomorrow.
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้
I stop to
Kamu perawan.
TikTok. I go shower.
Kamu cantik kali. Saya dari Bandung.
See you tomorrow.
Cantik banget.
See you tomorrow.
Keep you. Assalamualaikum.
ว้าวบาปฉันบา
Hello. Bisik ไปเล่นลิเกบ่ห้าสิบห้า
บาเธอ
Saya dari Kalimantan Borneo.
เธอเพชรมาตั้งแพงนะเธอ ตั้งพันกว่าเธอ
Kamu janda bukan? Salam malam Jamet. อินโดนีเซีย เค เค เบตูเบตูแคเมบิโซนา คนอินโดนีเซียโครโกงไม่มีคนเชื่อ
บทบาทการแสดงของนางเอกปริญญาตรีนะฮะจากสถาบัน
Coba belajar bahasa Indonesia. Thailandia kamu di mana?
บ้านสมเด็จ นะฮะ
Mau
น้องนุ่นยาดา
punya suami dari Indonesia ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะ
ขอบพระคุณ ประสาน
เล็กครับคอบครับ
Thank you.
Kamu cantik.
See you tomorrow นะ I go shower.
T O Y U L dan Umba Y U ยาฮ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 า
See you tomorrow. I go shower now.
T O Y U L dan Umba Y U L ยาฮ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 า
เจ้าช่อไหม ที่พี่เฝ้ารอ
Kamu cantik sekali.
See you.
You can speak Indonesia.
โรยช้ำ
Yeah. No, no, I no can.
Hey. สวัสดีครับ T O Y U L dan Umba Y U L ยาฮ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 า ฉันอยากซื้อรถเฟอร์รารี่ให้คุณ
มันนะเฟอร์รารี่ก็มา
โอ้โห
T O Y U L dan Umba Y U L ยา
เอาเครื่อง บินเจ็ตไปเลย
เฟอร์รารี่ก็มา
ฮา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 
เฟอร์รารี่ไม่เอา
ติดตามใหม่นะคะ Y U L dan Umba Y U L ยาฮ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 า
โอเค